ไอ้ขี้เมานี่แหละขอรับ ที่มันมาช่วยอีนางชมไว้อะ
เอ็งรู้ตัวหรือไม่ว่าการขัดขวางการจับกุมกบฏจะต้องโดนอาญาแผ่นดินโทษคือประหารชีวิต
เอ็งเข้าใจผิดแล้ว คนที่เอ็งตามหาไม่ใช่กบฏ
เอ็งจะมารู้ดีกว่าพวกข้าได้อย่างไรพวกข้าเป็นทหารเมืองสุบรรณ
ถ้าพวกเอ็งเป็นทหารเมืองสุบรรณจริงๆพวกเอ็งก็น่าจะรู้ไว้ว่าผู้ชายที่พวกเอ็งตามหาก็คือ เจ้าชายธินกร
เจ้าชายธินกร พูดอะไรของเองวะ เจ้าชายธินกรตายเป็น10 ปีแล้วเว้ย
ใช่ แล้วถ้าเจ้าชายยังมีชีวิตอยู่จริงเหตุใดถึงถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏ
มีคนจงใจใส่ร้ายเจ้าชายธินกร และพวกเองน่าจะรู้ไว้ด้วยว่าตอนนี้ เมืองสุบรรณถูกปกครองโดยกบฏ และกบฏที่แท้จริงก็คือ ไอ้ชัยยศ ทหารคนสนิทของพระทศราชา
มึงเป็นใครถึงมาใส่ร้ายพ่อกูเช่นนี้
พ่อ ถ้าเช่นนั้นเองก็คือเทพ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของไอ้ชัยยศ
มึงรู้เรื่องพวกนี้ได้อย่างไร มึงเป็นใครกันแน่ เฮ้ย